บอกให้สุภาพ
ถ่ายไว้ยังเนี่ย ถ่ายแล้วใช่ปะ
สุภาพ
เออรายการเราต้องสุภาพ
เออ ใช่
นับดินับดิจะถ่าย
เออนับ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 
นับนับนับนะ
จะเริ่มกันยังไงดี
action แล้วกัน
โอเค
จะได้ดูเป็น
cut แล้วกันใช้5 4 3 2 cut ปุ๊บแล้วก็เริ่มเลย
โอเค
เราจะเป็นแบบนี้เรา
เอ อ
เอาเลยเริ่มนะ
อืม
5 4 3 2 cut
cut แล้ว
อ๋อคัดแล้วเหรอ
5 4 3 2 cut จบเองครับ
จบแล้ว ปล่อยอ่ะ เอาละคัดแล้ว
ตั้งสตินะเราต้องมีสติ
เราจะมีสติ
ต้องมีสติ รู้อะไรมันดีไม่ดีรู้
เดี๋ยวเว
เมื่อกี้กูครับ ใครนำ
ง กูเป็นคนพูดแล้วมึงนำ
โอเค
5 4 3 2
ครับ
คัด
อืมกูครับหรือคัด
รายการเรายังไม่ได้เริ่มเลยไอ้เหี้ย
หลายรอบไปเนี่ยหลายรอบเนี่ย
โอ้โห
คัด
เคย
โอเค
รู้คอนเซ็ปต์
เปิดนมนิดนึงได้
ไม่มี คัด
เป้งๆเลยที่เราคิดกันไว้
ความสุขใช่ไหม
ใช่ ก็คือ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับความสุข
เสียงดังๆหน่อยเสียงดังหน่อยครับ
ความสุขของแต่ละคนนะครับก็คือ
ต้องพูดดังๆพูดดังๆเรารายการ
เดี๋ยว
ความสุขของแต่ละคนนะครับคือพวกผม
เรา
<laughs> หาเสียงหรือเปล่าเนี่ย
นะ
เอาไป
ก็คือผมจะพูดถึงความสุขก่อนนะครับว่า
เรา ดังๆรายการเราไม่มีตังค์ซื้อไมค์
จะเอาดังแค่ไหนมันได้ยินแล้วนะกูน่าจะ
ถามดิได้ยินไหม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินป่ะครับ
ได้ยินป่ะ
ได้ยินยกมือด้วยครับ
ได้ยินป่ะ โอเคชัดชัด
ได้ยินป่ะ ไม่เห็นมีเสียงตอบรับเลย
ในการฟัง
อ๋อให้แกตั้งใจฟัง
ครับก็ผมจะเล่าถึงความสุข ในรูปแบบต่างๆไปนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย
ความสุขนี่
จะมี
เกิดขึ้นเมื่อไหร่
ความสุขเหรอ
ใครใครเป็นคนนิยามมาเนี่ยคำเนี่ย
EDC ป่ะครับ
ความรักจริงๆมันคืออะไร ใครนิยาม
ไอ้เหี้ยนั่น
อะไรเนี่ย
มันเพลง
จะบอก
คัด ก็คือความสุขนะ
มันต้องมีที่มาใช่ไหม
ใช่และก็แต่ละคนน่ะก็จะเจอสิ่งที่เรียกว่าความสุขของตัวเองเนี่ยไม่เหมือนกันก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ว่าวันนี้พวกผมจะมาพูดในแง่ของพวกผม
อะไร
สคริปต์
สคริปต์หลุดสคริปต์หลุด
ดับ เอาเป็นว่าความสุขคืออะไรอ่ะคุณว่ามัน
มึงก่อนดิ
อ่ะ
คุณว่ามึง <laughs> ไอ้คุณคิดว่า
อ่ะ คุณก่อน
เดี๋ยวกูถามก่อน
คุณลิก
เดี๋ยวกูหรือจะคุณ
กูก็ได้อันนี้มึงนี่กู
สุภาพหน่อย
โอเค กูลิกครับก็มึงบอกว่ามึงนี่กูใช่ป่ะ
แล้วเนี่ย
ไอ้กู
อ้าวแล้วเนี่ย
นี่มึง
เอ๊ะดีเลย มันเป็นความสุขที่เราแบบเนี่ย
นี่นะครับนี่แหละครับนี่คือความสุขแล้ว
แค่นี้คือความสุขเนี่ยอะไรคือความสุขเนี่ย
เห็นไหม
ผมพยายามจะบอกทางกล้อง
เฮ้ยมึงแยกกันพูดดิมันจะฟังไม่รู้เรื่องคนอื่นพูด
อันนี้คือความสุขนะครับมีการแย่งกันพูดเนี่ยนี่ก็คือความสุข
นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง
เราก็คิด
นะฮะ
ให้เป็นความสุขเสมอครับ คัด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 
ไม่คิดจะแก้กันนานหน่อยเหรอ ไม่รู้ไม่ชี้ไหนอยู่ในห้อง เอ๊ะไม่แก้กันนานหน่อยเหรอ ทำไมมันมาคู่มาคู่คิดว่าเซ็ง
เดี๋ยวโทรให้คำตอบได้ป่ะ
บุ้งบุ้ง